الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال أيضا تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله مولانا العظيم พี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าแห่ง สากลโลก ได้ทรงกำชับให้เรายึดมั่นคำสอนของพระองค์ ตลอดอายุขัยที่เราอยู่ใน โลกใบนี้ ลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน ท่านอย่าตายนอกจากท่าน ได้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ที่ดีที่สุด และให้ท่านยึดมั่นในคัมภีร์ของพระองค์ เพราะ บทบัญญัติ ที่พระองค์ได้ประทานให้มา ผ่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นพระบัญญัติสูงสุด มีคุณประโยชน์นานับประการ ให้แก่มวลมนุษย์ รวมถึง ธรรมชาติ และก็ยังเป็นความหวัง ที่จะได้เกิดความมั่นคง ในสังคมของสู่เจ้า และจะได้ไปพบ กับสิ่งที่พระองค์ทรงเตรียมเอาไว้ ในวันที่ เราทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย ได้กลับไปสู่พระองค์ เพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ได้วางหลักเกณฑ์ต่างๆเอาไว้ และ รอซูล ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงแต่งตั้งมาคือท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติให้เห็นอย่างเด่นชัดในช่วง 23 ปี ในการเผยแผ่ของท่าน ได้รับความ สำเร็จ ด้วยหลักการ ที่ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านมาให้ ท่านนบีเองต้องปฏิบัติ ต้องรับผิดชอบ แล้วต้องสั่งสอน ต้องปลด สิ่งเลวร้าย ที่มนุษย์ นำเอาสู่ตัวของเขาเอง ด้วยความไม่รู้ หรือด้วยความหลง ก็ดี ได้ปลดแอก ให้มวลมนุษย์ได้พ้นจาก สิ่งเลวร้ายต่างๆ ด้วยแนวทางของพระคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงประทานให้มา เพราะฉะนั้นความสำเร็จอันนี้จึงเป็นแนวทาง ที่จะทำให้มวลมนุษย์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีศรัทธาในพระองค์ และเชื่อมั่นในคำสอนของพระองค์ จะได้ดำเนินชีวิต ตามแนวทาง ที่ประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ เกริ่นอย่างนี้ทั้งหมด ก็เพื่อที่จะ เรียนให้ท่านพี่น้องทราบว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามแท้จริง พระศาสนานะอัลลอฮ์ก็คืออัลอิสลาม ไม่มีอย่างอื่นแล้ว แต่ไม่ได้ปฏิเสธว่าในสังคมนั้นมี เพราะฉะนั้นเราจึงได้อ่านว่าละกุมดีโนกุม วะลียดีนศาสนาของท่านก็เป็นของท่าน ส่วนของฉันก็เป็นอีกศาสนาหนึ่ง แต่เป็นศาสนาที่อัลลอฮ์ทรงรับรอง และ จะบังคับใช้ นับตั้งแต่วันที่ อัลลอฮ์ได้ทรงประทานบทอิกเราะห์ ลงมาให้กับท่านนบีอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักคอลักัลอินซานะมินอะลักอิกเราะวะร็อบบุกัลอักรัมอัลลซีอัลละมะบิลกอลัมอัลละมัลอินซานะมาลัมยะลัม สรุปว่าใน บทแรกที่ท่านนบีได้รับ เป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน สรุปว่ามนุษย์ เป็นกลไกสำคัญใน โลกดุนยาในโลกใบนี้ ที่จะนำพาตัวเองไปสู่หนทางที่ถูกต้องปฏิบัติได้แล้วก็จะเป็นผู้รักษาตัวเองรักษาครอบครัวรักษาแผ่นดินรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรง บังเกิดให้มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นและพระองค์ก็ทรงวาง แนวทาง เพื่อให้สิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ แก่ มวลมนุษย์ให้มากที่สุด แล้วก็ณบัดนี้เราก็ทราบดี ว่า เมื่อเกิดเรื่องราวขึ้นอย่าง โรคระบาดหรือไวรัส เกิดขึ้นมา ในด้านหนึ่งทำลายทำให้คนตายแต่อีกด้านหนึ่ง ในการป้องกัน ก็คือ มีมาตรการใช้หน้ากากให้อยู่ห่างกันให้ล้างมืออย่างที่เราได้ทราบกันและเราก็ปฏิบัติมาจนกระทั่งถึงวันนี้เราขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้เห็นความสำคัญของชีวิตความสำคัญของผู้รู้แล้วก็ในการปฏิบัติให้เป็นตัวอย่าง เมื่อ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงบัญญัติมาเช่นนี้แล้ว ความหวังหรือเป้าหมาย ก็คือ ความมั่นคงของ ชีวิต แล้วก็ความมีอยู่ของสิ่งต่างๆในโลกที่พระองค์ได้ทรงสร้างที่เราเรียกกันว่า สิ่งแวดล้อม มันก็จะคงอยู่กับมนุษย์ ยืดยาวไปจนกระทั่ง ถึงวันกิยามะห์แต่ประสิทธิภาพมันจะมากจะน้อยนั่นก็ขึ้นอยู่กับมนุษย์ เท่าที่เราทราบ เรือนกระจกไอตอนที่เราปิดเมือง ทำให้บรรยากาศดีขึ้นแต่พอเปิดเมืองรถออกได้ มันกลับมาอย่างเก่า สิ่งแวดล้อมทางทะเล มันฟื้นตัว สิ่งแวดล้อม ที่ บนบก ที่มนุษย์เคยไป หาความสุข หรือไป ค้นหา บางสิ่งบางอย่าง มันเสื่อมโทรมลงไปมากแต่พอมนุษย์ ถูกห้ามในช่วงหนึ่งมันก็ฟื้นตัว อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าระบบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างเอาไว้นั้น มันเอื้อ กับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างเอาไว้ แล้วก็จะมีการทดแทน เหมือนกับบ้านเรา รับประทานปลาทูมาตั้งแต่ไม่รู้กี่สมัยแล้วมันก็ยังไม่หมดไปวันนี้ก็ยังมีปลาทูรับทาน ไม่มีใครเลี้ยง ไม่มีใครไปให้อาหาร แต่ว่ามันเป็นอาหารให้กับมนุษย์มาตลอด เพราะนั้น ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องทะเล ยังมหาศาลยังทรงคุณค่าอย่างนี้เป็นต้น พี่น้องครับ เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่าศาสนา ที่อัลลอฮฺทรงรับรองก็คืออัลอิสลาม เราก็เกิดความภูมิใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแนะนำ และก็ทรงเตือนแนะนำในทางที่ดีทรงเตือนในทางที่ มันจะเป็นอันตราย ก็ เราพร้อมใจที่จะได้น้อมนำมาปฏิบัติ ซึ่งคนที่ศึกษาก็จะปฏิบัติได้ครบถ้วน แล้วก็ถูกตรงกับเป้าหมายมากกว่าคนที่ไม่ได้ศึกษา นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดอยู่นั่นแหละว่า ไอ้ยืนห่างกันในละหมาดเนี่ยมันเป็นบิดอะห์มั่งมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะเพราะตามสุนนะต้องยืนชิดกันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เดี๋ยวชัยฏอนจะแทรก จะด้วยความตั้งใจยังไงหรือไม่อยากจะรับรู้ก็แล้วแต่แต่ว่า สิ่งที่ ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์กุรอานนั้น แล้วก็สุนนะของท่านนบีก็ทำให้ผู้ที่ มีสติปัญญา มีพื้นความรู้แล้วก็ปรารถนาดีเนี่ยเขาจะได้ศึกษาแล้วก็จะเห็นถึงคุณค่า นะครับ ว่า อย่างโรคระบาด ท่านรอซูลก็เคยบอกว่า ถ้ามันเกิดขึ้น โดยที่ท่านอยู่ใน ที่แห่งนั้น ก็ห้าม ออกมา จากเมืองนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นท่านอยู่นอกเมืองห้ามท่านเข้า คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้า แล้วอย่างนี้มันเป็นเรื่องการจำกัดเสรีภาพไหม อย่าง ในแนวทางของปัจจุบันก็แน่นอน ไม่ให้เขาออกก็ต้องอยู่ต้องถูกกัก แต่อย่างปกติทำได้ไหมอย่างปกตินบีบอกไหมท่านไม่มีบอกแต่เมื่อมันไม่ปกติจึงได้บอกกฎเกณฑ์เพื่อจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มัน ระบาดออกไปมากๆมาตรการหนึ่งที่เราป้องกันโดยคำแนะนำ ของ สาธารณสุข ก็ได้ทำอย่างนี้ เหมือนกับเราไปหาหมอ เสร็จสับแล้วหมอบอกว่าเป็นนั่นเป็นนี่ก็เอายาไปทานใส่ซองมาให้ ในซอง ก็บอกไว้ระบุเลยนะครับทานเช้าเย็น ทานก่อนอาหาร หรือทานหลังอาหาร ทานกี่เม็ด คนที่ไปหาหมอนี่ปฏิบัติตามคำแนะนำคุณพ่อของเราไปคุณแม่ของเราไป ญาติของเราไป ไปหาหมอกลับมาก็ทำตามคำแนะนำของหมอ ฉันใดก็ฉันนั้นที่เราห่างเนี่ยก็ตามคำแนะนำเช่นเดียวกันในกุรอานจะบอกไว้ว่าฟัสอาลูอะฮ์ละซิกริอินกุนตุมลาตะละมูจงถามผู้รู้ถ้าหากท่านไม่รู้ก็รับเอามาจากผู้รู้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างที่เป็นสิ่งดีๆที่จะเรียนให้ท่านพี่น้องทราบจากหลักการไม่ใช่เชื่อแบบหลับหูหลับตานะ ส่วนที่บอกชิดกันชิดกันแล้วมาต้องชิดกันไม่งั้นไม่ใช่ไม่มีหลักฐานให้ห่างกัน ก็ได้เห็นถึงระดับสติปัญญาของคนเราเป็นระดับหนึ่ง เหมือนกับปัจจุบันที่เราได้เห็นระดับสติปัญญา นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งซูเราะตุลฮัจญ์ วะญาฮิดูฟิลลาฮิฮักกอญิฮาดิให้ท่าน ได้ต่อสู้ในหนทางของพระองค์ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยฮักกอญิฮาดิตามนัยยะ ของหรือตามเป้าหมาย ของการญิฮาด นั่นก็คือว่า ประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็เอาพระบัญญัติของอัลลอฮ์เป็นที่ตั้ง ให้เดินตามนั้นนะครับญาฮิดูฟิลลาฮิฮักกอญิฮาดิ ทำไมถึงบอกกับเราอย่างนั้นฮุวะจตะบากุม เพราะพระองค์ทรงเลือกสู่เจ้าแล้วให้มาอยู่ทางนี้ อยู่ทางไหนครับโดย ไปยืนหยัดว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฮุวะจตะบากุมวะมาญะอะละอะลัยกุมฟิดดีนิมินฮะรอจพระองค์ไม่เคย ทรงกำหนดอะไรที่เป็นเรื่องลำบาก ให้แก่สู่เจ้าที่จะต้องทำ มาญะอะละอะลัยกุมฟิดดีนิมินฮะรอจ สิ่งลำบากลำบน ที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้เนี่ย ไม่ได้ มีในแนวทางของพระผู้เป็นเจ้าเลย และแนวทางอันนี้เป็นยังไงครับมิลละตะอบีกุมอิบรอฮีมเป็นแนวทางของท่านนบีอิบรอฮีมมาก่อนแล้ว ฮุวะซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลุวะฟีฮาซาและพระองค์ก็ได้ เรียกสู่เจ้า ให้ นามที่เหมาะสมกับสู่เจ้าว่าคนที่เชื่ออย่างนี้เรียกว่ามุสลิมฮุวะซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลุ ก่อนจากนี้ก่อนจากนบีมูฮัมมัดเรียกมาแล้วตลอด คนที่ได้คัมภีร์จากอัลลอฮ์นั้นเรียกว่ามุสลิมมุสลิมมุสลิมไม่ได้เรียกโน่นไม่ได้เรียกนี่นะครับอันนี้เป็นชื่อที่เรียกกันในดุนยาเนี่ยมันไปแตกต่างไปจาก สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดทรงให้เตารอตซะบูรอินญิล คนที่รับมานั้น เป็นผู้ที่เรียกกันว่ามุสลิมีนทั้งนั้นฮุวซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลวะฟีฮาซาตลอดจนกระทั่งในกุรอาน ก็เรียกสู่เจ้าลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนท่านอย่าได้จากโลกนี้อย่าได้ตายจากโลกนี้นอกจากท่านเป็นมุสลิมมุสลิมคือใครครับคือผู้ที่ศึกษาในแนวทางของอัลลอฮ์แล้วก็ปฏิบัติด้วยความมีความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูแล้วพระองค์อัลลอฮ์ทรงเตรียมทรงอะไรมา เรียบร้อยไม่ต้อง เดือดร้อนนะครับที่จะต้องไปทะเลาะกัน นะ ก็ ทำให้เห็นนะครับทำให้เห็นว่า สิ่งดีๆยังมีอยู่ ในโลกในสังคมนี้ก็คือกุรอาน สิ่งที่จะนำพาไปสู่ความรักความมั่นคง ก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น มุสลิมจึงเป็นอุมมะห์ตัวอย่างที่จะต้อง กระทำสิ่งนี้ให้มันเป็นจริงขึ้นมาแล้วก็ นำไปสู่การเผยแผ่หรือดะวะห์ต่อไป เพราะอะไรหรือเพราะมุสลิมคือผู้ที่ปฏิบัติแล้วใกล้ชิดแล้วก็ศึกษา ในเรื่องของอิสลาม โดยมีรากฐานทางอีมาน เป็นข้อสำคัญ เมื่อท่านทราบอย่างนี้แล้ว เราก็ จะต้องรับภาระอันนี้ไป ละหมาดให้ตรงเวลาละหมาดให้ตรงเป้าหมาย ซะกาตก็จะต้องปฏิบัติถือศีลอดเพื่อที่จะควบคุมจิตใจก็ทำให้ได้ไปทำฮัจญ์ปีนี้ยังไม่ได้ปีหน้าอาจจะได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้น นะครับบัยตุลลอฮ์ยังเคยถูกไฟไหม้ อันหนึ่งมาจากความขัดแย้ง แผ่นดินฮารอม ก็เคยมีการต่อสู้เลือดตกยางออกต้องเสียชีวิตมันมีทั้งนั้นนะเพราะมนุษย์ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงแนะนำทรงบอกทรงกำหนดไว้ หมดในมาตรการที่จะนำพาไปสู่ ความผาสุกแล้วก็ความสงบนะ วะอินฏออิฟะตานิมินัลมุอ์มินีนอิกตะตะลูฟะอัศลิฮูบัยนะฮูมาถ้าคนสองกลุ่มเขาทะเลาะกันก็ให้อิสลาห์ ไม่ได้บอกเข้าข้างโน้นข้างนี้ แต่ไอ้ที่เข้าข้างโน้นข้างนี้บ้านเราเพราะมันมีประโยชน์ให้นี่แหละ หนทางของชัยฏอนมันมาหนทางของนัฟซูมันมาก็เลยทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะ เราดูกันว่า ทำไม คนที่เราบอกว่าได้ยินว่าเขาให้เกียรติกันเอาอย่างสสสว วันนี้ต้องเรียนให้ท่านพี่น้องทราบเพื่อให้เป็นบทเรียนแล้วก็จะได้เห็นถึงสัจธรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้ให้ ในกุรอานบอกลายะซอรกอมุนมินเกามิน ก็อย่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอย่าไปดูแคลนดูหมิ่นดูแคลน คนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง นะมันเป็นไปได้ว่าคนที่ถูกดูหมิ่นดูแคลนนั้นอาจจะดีกว่าก็ได้ และวะลาตะยัสซุอย่าไปลวงไอ้ความ ลับเพื่อที่จะออกมาแฉเพื่อดิสเครดิตหรือเพื่อจะ ให้รู้ว่าตัวเองนี่เก่งในทางนี้นะเพราะทุกอย่างนั้นมีเจ้าหน้าที่อยู่เจ้าหน้าที่เขาทำงานไป นะวะลาตะนาบะซูบิลอัลกอบท่านอย่าไป ใช้ถ้อยคำเรียกจิกหัวเรียกอัลกอบในสิ่งที่ไม่ดีก็คือละกอบ ฉายานามของแต่ละกลุ่มแต่ละคนเนี่ยที่มันไม่ดีนักกุรอานบอกว่ามารยาทที่ดีงามถ้อยคำที่ดีงามผลบุญที่ได้จากการใช้อย่างนี้มี มากมาย แต่ในขณะเดียวกันเราได้ฟังถ้าติดตามนะครับท่านคงติดตามแล้วก็จะได้บทเรียนว่าทำไมพระศาสนาจึงมีความสำคัญต่อมวลมนุษย์ นะและที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ท่านนบีมาเป็นเราะห์มะตัลลิลอาลามีนวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนเราไม่ได้ส่งมุฮัมมัดมาเพื่ออื่นแต่ให้มาเพื่อเป็นเราะห์มัตเป็นพระเมตตาของอัลลอฮ์ท่านต้องดู เมื่อคืนนี้เอง เมื่อคืนนี้ท่านตัดติดตามดู ว่าระดับ ของ ความเป็นมนุษย์ของเราไปถึงไหน มีรถยนต์ออก จาก ตัวรัฐสภาก็จะมีเสียง บางคันที่เขาเห็นว่าคนนั่งมันเป็นอะไร นะแล้วเขาก็บอกว่า ไอ้เตี้ยออกไป ไอ้เตี้ยออกไป นี่เราพูดเองว่าเตี้ยนะ ใช้ต่อเต่าแต่ความจริงเขาใช้หอหีบ เรียนเพื่อเรียนให้รู้ ว่าเนี่ยเด็ก แล้วก็นักศึกษา แล้วก็ผู้เรียนรู้ รู้อะไรก็รู้ชั่วรู้ดี ว่ามีสติปัญญา ที่จะค้านโน่นค้านนี่ต่อไปจะมาครองบ้านเมือง แต่ว่า สิ่งเหล่านี้ มันคลาเคล้าไปด้วยอะไรครับความกักขละไม่รู้จัก อะไรดีอะไรไม่ดีไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ พูดกันดีๆได้ไหม เหมือนกับในสภาพูดกันดีๆไม่เสียดสีไม่ให้ร้ายไม่ให้โน่นให้ได้ไหม พูดได้แต่ทำไมไม่พูด ก็เพราะส่วนตัวเพราะส่วน ที่เป็นพรรคเพราะส่วนที่ตัวเองถูกวางไว้ว่าเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ นะเพราะฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประกาศไว้ในซูเราะห์ยาซินว่าอัลยามานัคติมุอะลาอัฟวาฮิฮิมวะตุกัลลิมุนาอัยดีฮิมวะตัชฮะดุอัรจุลุฮุมบิมากานูยักซิบูน ก็แปลว่าอัลลอฮฺจะปิดปาก เพราะคนเราเนี่ยพูดในดุนยาพูดมาเต็มที่แล้วแต่มือจะเป็นพยานจะเป็น เป็นผู้ให้การเท้าก็จะบอกนะครับอินนัสสมะวัลบอศรวัลฟุอาดกุลลุอุลัยกะกานะอันฮุมัสอูลา ไม่ว่าหูตาไม่ว่ามันสมองไม่ว่า สิ่งที่เราสัมผัสนะทั้งมือทั้งตาทั้งหู ทั้งมันสมองที่เราคิดทุกสอบสวนหมดนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างแล้วก็บอก เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้ไม่หลวมตัวแล้วก็ไปทำอย่างนี้แล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้น เราเรียกว่า ผู้ทรงเกียรติ แล้วในแวดวงก็ทรงเกียรติ สังคมก็ให้เกียรติไปไหนก็ ยกมือไหว้เพราะว่าเป็นซอสอมั่งเป็นผู้มีมากบารมีเป็นผู้เป็นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เยอะแยะ ทรงเกียรติแต่ว่าเวลาพูดเวลาแสดงออกนี่จะเห็นเลยว่าขาดความยั้งคิดขาดอะไรต่ออะไรเยอะแยะไม่ต้องพูดให้มากท่านก็ไปศึกษาได้เพราะฉะนั้นคำสอนของพระองค์อัลลอฮ์จึงเป็นสิ่งสำคัญ และที่เราจะทำดีได้มันก็ต้องมีพื้นฐานต้องมีอีหม่านแล้วก็ปฏิบัติ ให้ถูกต้องสิ่งที่ไม่ดีนั้นมันจะค่อยๆละออกไปจะค่อยขจัดออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอนยังไงครับก็ ทุกอย่างมันมีปัญหาแต่จะต้องใช้สติ และก็ ท่ามกลางสติอันนั้นสะพานของมันจะไปสู่สันติต้องซอบัร ต้องซอบัร ต้องมีขันติตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิสซอบริให้เราสั่งเสียกัน ด้วยหลักการของสัจธรรมก็คือพระศาสนา ตะวาซอบิสซอบริ ให้เราสั่งเสียกันในหลักการขันติธรรม ขันติธรรมหมายถึงอะไรซอบัตซอบัตคืออะไรก็คือว่าสามารถที่จะทำอีกอย่างหนึ่งได้แต่มันไม่ดี จึงอดทน ทั้งที่ทำได้ เขายิงมาเรายิงไป เขาตีหัวมาเราตีหัวไป ไม่ได้ตีหัวมันคนเดียวตีมันลูกหลานเหลนหลน ทำได้ไหมทำได้เพราะกูใหญ่อย่างนี้เป็นต้น แต่ไม่ทำนั้นเนื่องจากอย่างนั้นเนื่องจากอย่างนี้คิดได้ จะได้ไม่เป็นตัวอย่างที่เลวต่อไปอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในบ้านในช่อง พ่อแม่จะเป็นผู้ อบรมบ่มนิสัยตลอดจนกระทั่งฝากครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะต้องอบรมให้ทำอิบาดะห์ให้เคร่งในคำสอนตลอดจนกระทั่งการปฏิบัติศาสนกิจนี่คือสิ่งที่อิสลามได้บอกเอาไว้เพราะฉะนั้น เราก็แปลกใจ ว่าคนขนาดมีดีกรีมีปริญญามีประสบการณ์แต่พูดกันไม่รู้เรื่อง 400-500 คนแค่นั้นนะพูดไม่รู้เรื่อง ไอ้นนบอกได้ไอ้นี่บอกไม่ได้เอาบอกรัฐธรรมนูญนี่ ดีเท่าที่มีมารัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย เท่าที่มีมาแล้วอันเนี้ยฉบับนี้เรียกว่าดีที่สุด อีกฝ่ายนึงเขาบอกรัฐธรรมนูญนี่แย่ที่สุด อ้าว เห็นไหมครับนี่คือจากลิ้นจากปากคน แต่อัลฮัมดุลิลละห์ กุรอานที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้มารวมทั้งคำพูดของท่านนบีเรียกว่าซุนนะห์ ไม่ได้มีใครมาตั้งกองคัดค้านมาโน่นมานี่คนเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อกันแล้วไปก็จบนะครับแล้วเขาก็ไปรับผิดชอบตัวเอง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ที่ไปทำอะไรแต่อะไรไว้ เดี๋ยวก็จะมีกฎหมาย นะเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ย ถ้าพูด ตรงๆก็ แสบนะครับ อินนาอารัดนัลอามานะตะอะลัสสมาวาติวัลอัรฎิวัลญิบาลฟะอะบัยนะอัยยะฮมิลนาฮาวะอัชฟักนะมินฮาวะฮะมะลฮาลอินซานอัลลอฮ์ได้นำอามานะให้กับสิ่งต่างๆได้รับผิดชอบสิ่งเหล่านั้นขอตัว มนุษย์เองเท่านั้นที่ ไป รับเอามาเป็นภาระหน้าที่อินนะฮูกานะซอลูมันญะฮูลา มนุษย์เป็นตัวแสบ ญะฮูล อวิชชา เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะแก้เหล่านี้ได้คือคำสอนของพระศาสนาสูตรทั้งหมดนี้ก็บอกให้ท่านพี่น้องทราบว่าเรามีทุนต้นทุนที่ดีอยู่แล้ว ในการที่เรารับรู้เรียนรู้และก็ปฏิบัติศาสนาได้ ต้นทุนอันนี้พยายามเพิ่มให้ดีคือการรักษาแล้วก็ส่งให้ลูกให้หลานต่อไปอย่าได้ปล่อยให้ เหมือนอย่างปัจจุบันนี้นะมันแสดงออกมาว่าพ่อแม่กูก็อาศัยท้องมาเกิดครูบาอาจารย์ก็คือลูกจ้างของคุณพ่อคุณแม่กูแล้วก็ สังคมแล้วก็เท่ากันมึงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เท่ากันสอนอย่างนี้เป็นการสอนแบบทำลายนะครับเราก็รู้โดยพระศาสนาเพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์เราอยู่ในร่มเงาของอัลอิสลามแล้วขอให้ท่านได้พยายามรักษาเอาไว้ไม่ต้องไปพึ่งใบบุญใครนะครับไม่ต้องไปขยิมมือขยิมใครเอาดังเพราะคนอื่นจะพูดทีก็ต้องเอาคนนั้นมาเอาคนศาสนานั้นศาสนิกนี่มาไม่ ได้ทำให้อิสลามสูงขึ้นไม่ได้ทำให้มุสลิมสูงขึ้น การปฏิบัติอย่างถูกต้องเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นในกุรอานบอกกุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริญัตลินนาสตะมุรูนบิลมารูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์ท่านเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์นำมาสู่สังคมโลกที่ดีที่สุดก็เพราะว่าท่านกำชับให้ทำความดีให้แล้วก็ให้ละเว้นความชั่วและท่านทั้งหลายยังเป็นผู้มีศรัทธาในอัลลอฮ์ซึ่งจุดเนี้ยคนอื่นไม่มีแต่เรามีวะตุมินูนบิลลาห์เราศรัทธาในอัลลอฮ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราได้อยู่ ตามแนวทางที่ถูกต้องและอยู่ในร่มเงาของอิสลามและอีหม่านตลอดไปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، <clears throat> وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا حلوة خضرة، فالله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. أو كما قال، صدق الله مولانا العظيم. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد صلى على رسوله الكريم إذ قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.